วันนี้โชคดีครับได้มีโอกาส เจอช้างงาฮะแล้วก็ต้องถอยไปเรื่อยๆนะครับ สาธุ เป็นความโชคดีนะครับที่มีโอกาสได้เจอช้างป่าภูหลวงครับ เราก็จะต้องถอยให้เขานะครับ
โอ้ยอย่าห้ามนะ
เราต้องถอยให้เขานะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ต้องถอยให้เขาก่อนครับสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ ไปนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
บอกว่ามา สัตว์ป่านะครับเราอย่าไปทำร้ายเขา เราต้องอยู่ธรรมดานะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็จะไป วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรานะครับ ที่ได้มีโอกาส เห็นช้างป่า วันนี้เราได้มีโอกาสไป ทำบุญกับหลวงปู่นะครับ ตอนนี้เขาก็ ถือว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเราก็ต้องถอยเขาเรื่อยๆนะครับ
ขึ้นหนม ขึ้นหนมนี่มัน ไปเลยหนูไปเลย ขึ้นมาแล้ว ไปไปไป
เราก็ถอยรถไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ตาม
ไหนไหนไหน
เรามานะครับเราก็ถอยไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราต้องถอยครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่นี่ สาธุเจ้าพ่อภูหลวง ขอให้ เขาได้กลับไปนะครับเรามา ด้วยความหวังดีกันนะครับ